อ่ะโอเคครับก็เดี๋ยววันนี้นะเรามาลองเล่นทางด้านของ อ่าทางด้านของราอูลกอนซาเลสนะครับนะเจ้าชายแห่งกรุงมาดริดนะครับเออก็เป็นนักเตะที่ลงเล่นให้กับ สโมสรเรอัลมาดริดเยอะที่สุดนะครับนะประมาณเจ็ดร้อยกว่านัดจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ขออภัยด้วยนะครับนะเออก็สำหรับลาอูลนะก็เสียดาย skill ไม่ได้เพิ่มมาเป็นทางด้านของ weak ห้านะครับนะแต่ว่า stat อะไรพวกนี้ดูเฉยๆทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเทียบกันดีกว่าเนาะว่าเป็นยังไงบ้างแต่ว่า เอฟ พี เนี่ยถ้าเกิดเป็นตัวที่ขายได้เนาะก็จะอยู่ที่สามสิบซึ่งถือว่าไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะเออถ้ามันเป็นตัวขายได้เนาะแต่ว่าพอมันเป็นเงี้ยสี่สิบเดี๋ยวเราต้องไปดูอีกทีนึงว่ามันแบกพอไหมเพราะว่าใน ไอ ดี นี้เนี่ยมันจะมีนักเตะที่แบกสัสๆอย่างเฟรนปุตกัตนะครับตัวนี้เนี่ยคือแบกมากๆเนาะแล้ว เอฟ พี เนี่ยต่างกันแค่หนึ่งหน่วยนะครับเออก็เดี๋ยวเราไปดูเนาะว่าเดี๋ยวมาสรุปท้ายคลิปอะไรอย่างนี้แต่ทีนี้เดี๋ยวเราไปเปรียบเทียบก่อนว่าเป็นไงบ้างนะสำหรับทางด้านของลาอูลมันแตกต่างจากเดิมมากน้อยแค่ไหนเนาะจากตัวไอคอนก็อันนี้นะครับบวกห้าอยู่ full เรอัลมาดริดส่วนตัวนี้ก็บวกห้าเหมือนกัน stat ห่างกันสองเหมือนเดิม weak foot เท่ากันรูปร่าง body type เหมือนกันทุกอย่างเนาะพลังแฝงเหมือนกันทุกระเบียบนิ้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่จะเพิ่มขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดก็คือในเรื่องของค่าส่งบอลนะครับกับค่ากายภาพที่ดูดีขึ้นเนาะตามนอก stat แต่ว่าทีนี้พอมาดูไส้ในเนี่ยก็จะมีในเรื่องของเอ่อการ volley ที่ดีขึ้นแค่นั้นแหละที่เหลือก็ดูกึ่มๆเนาะมีส่งไกลดีขึ้นยิงโค้งอันนี้ดีขึ้นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวทำให้น่าจะปั่นตึงมากขึ้นนะครับวิถีบอลก็จะโค้งๆเลยหนีมือผู้รักษาประตูนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของการเข้าปะทะเข้าสกัดเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยทำให้พอแย่งบอลคืนได้ที่เหลือก็เฉยๆทีนี้ในส่วนของโมเดลเราไปดูกันสักหน่อยนะว่าเป็นยังไงหน้าตาตอนเป็น The Moment เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้คือหน้าตาของ The Moment นะครับอ่าก็เหมือนเดิมนะ <laughs> เหมือนเดิมหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวลองไปดูตัวไอคอนธรรมดาดูบ้างอ่ะเดี๋ยวขอดูตัวไอคอนธรรมดา ก็เหมือนกันนะ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยผมมีความเป็นกังวลว่าความเก่งมันจะไม่ได้ยกระดับเยอะเท่าไหร่เพราะว่าความเก่งของนักเตะ ที เอ็ม เนี่ยมันอยู่ที่ว่ามันเป็นการสร้างโมเดลใหม่ขึ้นมาหรือเปล่าเพราะเกมเนี้ยส่วนใหญ่แล้วมันจะขึ้นอยู่กับโมเดลที่เขาปั้นทีแรกเอออย่างเอาอ๋ออย่างอองลี หรืออย่างตัวบัลลักเองเงี้ยครับเวลาพอมันขึ้นมาเป็นแบบโมเดลใหม่พวกเนี้ย เอ ไอ มันจะถูกยกระดับค่อนข้างเยอะและลาอูนตัวนี้ไม่ได้ถูกอัพ weak foot ด้วยก็เดี๋ยวไปลองเล่นดูดีก็กันนะครับว่ามันจะตึงขึ้นมากกว่าเดิมมากน้อยแค่ไหนเนาะเออโอเคก็ถ้าเกิดใครพร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็ไปดูไฮไลท์แล้วก็เดี๋ยวลองไปฟังสรุปท้ายคลิปกันเลยดีกว่าครับผม
นั้นเขาสามารถยิงประตูได้
โอ้โห
เป็นผลงานที่ดีของผู้รักษาประตู
อันนี้คือลูกสูตรเลยนะเนี่ย
พาบอลบุกขึ้นหน้า ได้โอกาสแล้ว
เหี้ยซีดาน
ทำประตูได้นั่นคือการตีเสมอ
มึงยิงเข้าได้ไงวะ
เอเซียน คืนบอลให้กับเพื่อน ราอู โอ้โหยิงลูกนี้
โอ้โห
การจบบอลยอดเยี่ยม
มันคล่องจัดๆเลยว่ะลาอุนนะ
นั่นเป็นประตูแห่งชัยชนะ
จากจังหวะอีกฝั่งจะสวนนี่เหี้ย
โอเดกา กอนซาเลเต้ ยิงได้เฉียบขาดเก็บไว้หมดแล้ว
และดูเขาด้วย มันเขี้ยวจริงๆโยกหลอกให้ชอบช้ำ เปิดไป ซีดานโมงอีกแล้วไอ้เหี้ย
มงสวยเลยครับเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
มารีวิวใครครับเนี่ย ไปหน่อยเพื่อน โว้ว และจังหวะนี้ผมจะสวนไงครับ
โอกาสยิงได้เฉียบขาดเวลากำลังจะหมดแล้วครับพวกเขาเสมอกันเวลากำลังจะหมดแล้วครับพวกเขาเสมอกัน
ชมคนจ่ายเลยลูกนี้
กะจังหวะเข้าประทะได้ดีมาก
สวย
ซีดาน
เฮ้ยอะไรของมันวะนะ
โอ้โหยิงลูกนี้
เอาคืนดิวะ
ไม่น่าแปลกใจที่เขาฉลองเพราะเป็นการยิงตีเสมอ
เออยิงเข้าหน้าต่าง ทะลุเข้ามา เกมนี้โกไม่มีผลแล้ววะ <laughs> อย่างที่ผมเล่นกับ
มาร์กอส ซิเมนเต้
ใครนะ
ซีดาน
เล่นกับพี่ต้นเล่นกับอันเนี้ยก็รู้สึกได้เลยว่า
โอกาสมาถึงแล้ว
ยิงก่อน คมจัด
ภาพที่ยอดเยี่ยมจริงๆ
เดี๋ยวนะเนี่ยอันนี้คือแผนแบบ
ซีดาน
แผนแบบที่คนทั่วๆไปเป็นก็คือมึงเห็นปะเหลือกุลิตตัวเดียว
ราอู
ที่เหลือก็เป็นกองหลังแล้วก็เปิดสเปซให้คู่แข่งแบบจะทำอะไรก็ทำอุ้ย
โอ้โหดูทีมเวิร์คของทั้งคู่ นี่คือลูกแฮตทริกที่เขาจะไม่มีวันลืม
เอาเรื่องจัด เอ้ย ลูกยิงบัก ไอ้ลาอูที่ปั่นเสาแรกบักจัด
เขามีจังหวะแล้วเขาไม่พลาด
เตจาดบักเดม
อาราบ้า
ซีดาน
มับเขาให้ ทีเดียวถึง
โอ้เขาผ่านไปแล้ว รอดแล้ว เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
คนมันจะยิงประตูได้วะ ไม่ต้องยิงแค่วิ่งชนบอล
เป็นโอกาสที่ดีที่จะได้เปลี่ยนเกม
โว้โว้โว้ โหเร็วใช้ได้แต่ไม่ไหวนะ
ในระยะนั้นเขาสามารถยิงประตูได้ โอกาสได้บอลในกรอบ ลูกนี้เซฟได้
<laughs> จุดโทษ
ผู้
คราวนี้ถือว่าโชคดีที่ไม่โดน
แต่ว่าไอ้โลลิสนี่มันเหนียวเอาเรื่องนะ
เป็นจุดโทษที่ดี
สวยดีกูเกือบยิงกลางแล้ว
ตรงกลางไปแล้วครับ
เอฟเสียงลงมาช้าไป
ซีดาน
ลูกนี้เปิดได้
หน่อยแต่ว่าได้อยู่
ลูกนี้ได้ยิง
บึ้มเขาให้
ทำประตูได้
แค่นี้พอ ก็ดูปลอดภัยขึ้นไหม เกมลุกเราก็
โอ้เขาผ่านไปแล้ว
เกมนี้มันก็วันแมนโชว์อยู่แล้วนะ
ยิงได้เฉียบขาดเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
ถ้าเรามีตัวตึงๆนึกภาพออกใช่ไหม ลาอูนมันจะเยื้องไปทางนี้นิดนึงนะต้องเล็งมาประมาณนี้หน่อย เนาะ และเข้าไง
ประตูที่สามครั้งนี้เขาแฮตทริกได้เขาฟอร์มดีจริงๆ
แฮตทริกด้วยฟรีคิกวะ ไอหมอนี่มันลายเหลือเกินมาลาอูนคิมิโนโตะ
บูตราเกโญ
โอ้โหยิงลูกนี้
เอาคืนดีครับ
เสมอกันอยู่นั่นคือสกอร์ที่เท่ากัน
ลุ้นก็โอเคนะบางคนถนัด
ราอู
ให้มันแคร์มากกว่า
หลุยส์ฟิโก้
สวย
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
วิ่งไม่พักวิ่งไม่พัก
คู่แข่งพยายามแย่งบอลแต่ก็ทำไม่ได้ ได้โอกาสแล้วพวกเขาทะลุทะลวงแล้วก็ทำประตูได้อีกครั้ง
สวย เดี๋ยวผมขอลดเข้ากรอบดูนะ กลางสนามบอลกระดอนตรงนี้บอลก็ต้องกระดอนดิวะ
เป็นลูกยิงที่คมกริบเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
สวย ลองเจมบวกสิบมันเอามาอวดกูอยู่โคตรโหด
ลุยส์ ฟิโก้
ลาอู
เออถ้าไม่เข้าถ้าไม่เข้าก็ขายทิ้งซะไอ้ลาอูน
ไม่น่าแปลกใจที่เขาฉลอง เพราะเป็นการยิงประตูตีเสมอ ราอู เป็นการเลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมากนี่คือประตูตีเสมอ
เออเออเออ
ราอู
เออโชว์ให้เขาเห็น
เป็นการเลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมาก
โชว์ให้เขาเห็น เอ
พวกเขาได้สองเพราะตีเสมอได้
อว่ามึงไม่ได้เป็นไอ้ไก่อ่อน นะ กูเร่งเครื่องด้วยดิ
ราอู ทีมพร้อมนักเตะพร้อมลุยมองโอกาสเขาจ่ายเข้ามาแล้วก็ประตูแฮตทริกครับ
ใจทำได้เออลุยทหารสั่งลุยแล้ว อ่ะโอเค เป็นไงบ้างครับสำหรับราอูลกอนซาเลสนะก็ต้องบอกว่ามันเล่นหน้าเดี่ยวไม่ค่อยตึงขนาดนั้นอ่ะถ้าพูดตรงๆมันคือเบอร์เจ็ดอ่ะเออมันคือเบอร์เจ็ดที่เอามาเล่นกองหน้าก็คือมันจะมันไม่ใช่สไตล์กองหน้าเบอร์เก้าแล้วกันแล้วมันก็ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวที่ชงเองกินเองได้ง่ายขนาดนั้นอาจจะต้องมีเพื่อนช่วยนิดนึงเพราะว่าถ้าพูดถึงความเร็วของลาอูลเนี่ยมันก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้นอาจจะดีกว่าปีไอคอนบวกห้าอยู่ full team ประมาณสักสามสิบเก้าอ่ะผมให้ดีขึ้นแล้วแต่ว่าได้ความลื่นมาเนี่ยค่อนข้างเยอะแต่ว่าถ้าเอาไปเทียบกับบูตาเกนโยเนี่ยบูตาเกนโยก็ลื่นกว่าค่อนข้างเยอะเออถ้าเทียบกันเนาะสองคนนี้เป็นแบบกองหน้า ซี เอฟ เหมือนกันเออบูตาเกนโยก็ลื่นกว่าค่อนข้างเยอะดังนั้นเนี่ยมันก็เลยไม่ค่อยสุดและถามว่าเอ้ยแล้วการที่เขาตัวใหญ่กว่าบูตาเกนโยช่วยอะไรได้ไหมล่ะก็จะช่วยได้มีโอกาส take หม่งมากขึ้นแค่นั้นแหละแต่ว่ามันหม่งก็ไม่ได้ตึงนะลาอูนเท่าที่เล่นก็หม่งโอเคหม่งเข้าเป้าหม่งไม่หลุดกรอบแต่ว่าก็โดนเซฟอะไม่ได้หม่งตึงอะไรขนาดนั้นเออแล้วก็เรื่องของ volley ไม่รู้ว่ามัน nerf หรืออะไรนะผมรู้สึกว่าวันนี้เนี่ยรู้สึกยิง volley ข้ามคานบ่อยมากข้ามคานยิงแป๊กไม่รู้เป็นอะไรเออแล้วก็ถ้าเทียบกับบูตาเกนโยตัวนี้นะตัวนี้เก่งกว่าหลายล้านเท่าเพราะว่าบูตาเกนโยมันเป็นนักเตะที่ underrate นิดนึงคือคุณดูราคาเนี่ยห้าแสนอันนี้คือเป็นตัวระดับอ่อนกว่าจีโนล่านิดเดียวอ่ะคือเรื่องเบียดแค่นั้นอ่ะ เออถ้าถามผมนะอ่อนกว่าจีโนล่าตัวฮีโร่นิดเดียวคือเรื่องเบียดแค่นั้นที่เหลือคือจีโนล่าทำอะไรได้มันทำได้หมดแต่ว่ากลับมาที่ลาอูนของเราลาอูนของเราเนี่ยแต่ว่ามันมีข้อดีตรงที่ตรงไหนก็คือพอผมมาปรับมาเล่นเป็นหน้าสองตัวแบบเนี้ยครับมันเล่นร่วมกับเพื่อนได้ค่อนข้างดีเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่จะไป วิ่งทะลุทะลวงอะไรได้ดีขนาดนั้นถ้าถามผมเนาะการวิ่งหาช่องแบบทะลุทะลวงไม่ได้ดีขนาดนั้นก็เลยรู้สึกว่าการที่เอาเขามายืนตรงนี้แล้วมีตัวสอดแทรกเข้าไปเนี่ยแทนที่จะเป็น ซี เอ เอ็ม เป็น ซี เอฟ เนี่ยมันจะมีตัวสอดได้ดีมากขึ้นก็จะเห็นว่าลาอูนได้แอสซิสต์อยู่พอสมควรนะครับนะเออหรือว่าอาจจะไม่ได้แบบเป็นตัวชูโรงขนาดนั้นอืมถ้าพูดตรงๆไม่ได้เป็นตัวชูโรงขนาดนั้นเพราะว่าปีกของผมเนี่ยพยายามเปิดป้อนให้แล้วแต่ว่าอย่างที่บอกไปวันนี้ปัญหาก็คือมันมงเข้าเป้าแต่ว่าเขาเซฟได้แบบบางทีก็คว้าอยู่มือเลยหรือว่าจังหวะ volley ก็ยิงกุ๊กกลัวยังไงไม่รู้คือไม่ได้เป็นที่ลาอูนคนเดียวนะหลายคนหลุยส์ฟิโก้ก็ยังเป็นเลยสำหรับวันนี้นะเออก็มีบูตาก็เป็นเนี่ย volley จอจอยิงข้ามคานอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าสำหรับราอุลเนาะอาจจะยังไม่ได้ดูคุ้มค่าขนาดนั้นถ้าจะเป็นตัว เอฟ พี สี่สิบ มาเปลือง เอฟ พี อย่างเงี้ยผมว่าใช้พุทกัสตึงกว่าค่อนข้างเยอะเลย คนละเรื่องใช้คำนี้ถ้าเป็นพุทกัสตึงกว่าคนละเรื่องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการชงเองกินเองหรืออะไรพวกนี้นี่ครับใครสายมาดริดก็ลาอูนไปใช้ปี บี ที บี แปด ดีกว่าเออ บี ที บี แปด หรือว่า Ambassador แปด อะไรเงี้ยไปใช้ตรงนู้นดีกว่าปีนี้อย่าใช้เลยนะครับไม่คุ้ม เอฟ พี แต่ว่าถ้าเกิดในอนาคตอันไกลโพ้นเลยถ้ามันมีแบบบวกห้าให้เราได้เล่นอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบเออค่อยมาว่ากันว่าแบบเออกลับมาเล่นดีไหม stat ดีขึ้นอาจจะตึงขึ้นก็ได้อะไรเงี้ยเออเพราะว่าถ้า เอฟ พี มันแบบเป็นเหลือแค่สามสิบอะไรเงี้ยมันก็ในอนาคตอันไกลเนาะ เอฟ พี มันก็อาจจะไม่ใช่แบบเรื่องใหญ่โตขนาดนั้นเนาะเออก็ฝากไว้เป็นประมาณนี้แล้วกันนะก็ถือว่าเป็นตัวที่ไม่น่าเล่นสำหรับราอูลกอนซาเลสไอคอน The Moment ก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
拜拜。
これちきしょう。